สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดแพร่นะ ก็ ต้อนรับเข้าสู่ Sand Walk Channel ฮะ Channel เล็กของผมที่พาเพื่อน ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมยามว่างในวันหยุดด้วยกันฮะ ครับสำหรับวันหยุดวันนี้ก็จะพาเพื่อนไปชมความงามของวัดสวยวัดหนึ่งฮะ ที่ อยู่ในจังหวัดแพร่ฮะ นี้ผมอยู่ที่ตำบลแม่ทรายอำเภอร้องกวางของจังหวัดแพร่นะครับ ก็วัดที่จะพามาก็คือวัดแม่ทรายฮะ ก็เป็นวัดเล็กในหมู่บ้านของผมเองครับ วันนี้ก็เป็นงาน เฉลิมฉลองงานสมโภชฮะ หลังจากที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ทำขึ้นมาใหม่ฮะ ก็จะพาเพื่อน ไปชมความงามกันเลยครับว่าหลังจากที่บูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จแล้ว วัดแม่ทรายแห่งนี้ มีความสวยงามยังไงบ้าง เราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ กับที่นี่ครับ วัดแม่ทราย ก็หลังจากที่ ได้เริ่มการบูรณะปฏิสังขรณ์นะ ในปี 2562 เป็นต้นมา ก็จนแล้วเสร็จในปี 2566 นี่ฮะ แล้ววันนี้ก็ เป็นปลายเดือนพฤศจิกายนนะ 2566 ก็ได้มีการสมโภช อุโบสถในวันนี้ฮะ เราก็ไปชมความงามของวัดแม่ทรายกันฮะว่า มีความงามยังไงหลังจากที่ ได้มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วฮะ ครับและตอนนี้เราก็ ไปชื่นชมความงามของวัดสวยวัดนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ กับที่นี่ฮะ วัดแม่ทรายครับ โดยโทนสีของพระอุโบสถหลังใหม่ฮะก็ จะเป็นโทนสีขาวดำแล้วก็ทองฮะ ก็ทำให้โดดเด่นแล้วก็สวยงามมากครับ ครับและในส่วนของข้างในอุโบสถฮะ ก็จะตกแต่งในโทนสีดำทอง ซึ่งดูแล้วมีความขลังและมีพลังเป็นอย่างมากฮะ ก็ ประดับประดาไปด้วยลายไทยสีทอง และก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังฮะ ซึ่งสวยสดงดงามเป็นอย่างมากฮะ ก็รังสรรค์จาก จิตรกรฝีมือดีฮะ ก็จะเป็นภาพวรรณคดีไทยต่างๆ แล้วก็วิถีชีวิตวิถีชุมชนของวัดแม่ทรายไว้ที่นี่ด้วย ซึ่งมีความวิจิตรงดงามมากครับ สวัสดีครับทุกคนฮะตอนนี้เราก็ มาทำโรงทานฮะ ก็ เสร็จสิ้นพิธีไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็รอที่จะแจกนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี เรียกว่าอะไรขบวนจากต่างบ้านมาแล้วก็ เราก็จะแจก ให้ทางต่างบ้านเขาแต่ตอนนี้เขายังไม่ให้แจกนะก็มีหลายเจ้าเลยฮะมาวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินชมบรรยากาศของโรงทานที่นี่นะ นี่ก็เป็นโรงทานที่ผมทำอยู่นะแล้วก็ ผมว่าจะเป็นน้ำฮะจะเป็นน้ำ นี่น้องแหวว แหววอย่างมาวันนี้
ขนมโดนัทเจ้า
อันนี้เป็นโดนัทเนาะแจกหมดหรือยังยังไม่ได้แจกเนาะ
เจ้ายังบ่แจกแต่รอขบวน
โอเคครับก็มีโดนัทฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของ อะไรเอ่ย อันนี้เอาอย่างมาครับ
กระเพาะปลาครับผม
อ๋อนี่เป็นกระเพาะปลานะฮะ ใครผ่านมาทางบ้านแม่ทรายมีงานวัดที่นี่ก็สามารถจะมากินที่โรงทานนะฮะมีกระเพาะปลาให้ด้วยนะครับ ก็มีหลายอย่างฮะ ก็จะพาเพื่อนเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยนะ อันนี้เอาอย่างมาการเอาไอติมเนาะ แม่โจ้ อ๋ออันนี้เป็นไอศครีมนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แจกรอถึงเวลาเพราะส่วนมากก็จะรอเวลาฮะ โอเคเราก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าเขาเอาอะไรกันมามั่งโรงทานวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกฮอทดอกทอดนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเส้นครับเนาะ
เส้นน้ำเงี้ยวเจ้ายังไม่ได้แก้หม้อ
เส้นน้ำเงี้ยว ก็จะมีหลายอย่าง
หน้ามันอยู่แค่
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าก๋วยเตี๋ยว
มากินได้ครับแม่ค้าคนงามรออยู่ฮะอันนี้เป็นโรงทานแจกฟรีแต่ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
เจ้ายังไม่ถึงเวลาจ้ะ
ยังไม่ถึงเวลาเนาะ ก็จะพาเพื่อนเดินชมบรรยากาศไปเลยนะฮะในส่วนของโรงทานครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะ ผ่านมาก็มาแวะชิมได้อันนี้เป็นอะไรอย่างเอ่ย
เส้นน้ำเงี้ยวนะ
อันนี้เป็นอะไรอย่างนี่
ของหวานครับ ของหวานรวมมิตรจ้ะ
ของหวานเนาะเป็นส่วนของหวาน นี่ก็ของทอดฮะของทอด
เดี๋ยวพอ คุณก็หาคนจะเต่าทำไม
อันนี้อย่างมาครับนี่หลายอย่างเลย
หลายอย่างแกงมะนาวแกงมะฟัก
แกงมะนุน จากมาฟักอันนี้อย่างนี้
เจียว
เยี่ยว
แสงพอดูข้าวผัดสีชมพู
ข้าวผัดสีชมพูอันนี้จะเป็น
งามงาม
ต้
อันนี้เป็นต้มเส้น
มแซ่บต้มแซ่บต้มจืด โอเคนะครับใครผ่านมาก็มาแวะ
แม่ครัวก็งามนะแม่ครัวก็งามนะทายแม่ครัวตัวเอง
แม่ครัวก็งามเด้อแต่นี้เด้อ อันนี้ย่างอย่างมาครับนี่
เจ้าย่ามีพัดค่ะ
อันนี้เป็นมีพัดนะฮะ
คนไทยได้กินหรือยัง
ยังเลย
จิ้มของเยอะนะ
เดี๋ยวมาชิมครับ
เจ้าของดอกไม้นี่สวยมากเลย
<laughs>
สีชมพูนี่สวยมากเลยอ่ะ ง่ายยังน่ะ ง่ายยังขนมเส้น
แม่ เนี่ยนมเส้นเนาะ นมเส้น
ขนมเส้นน้ำส้มมด
น้ำใสน้ำเส้นน้ำใสกันน้ำเงี้ยว
น้ำใสจ้า
น้ำใสนะก็เป็นขนมจีนบ้านทางภาคเหนือฮะจังหวัดแพร่ก็มีอยู่น่าจะมีอยู่ที่เดียวแหละขนมจีนน้ำใสใครผ่านมาที่วัดแม่ทรายก็แวะมาชิมได้ฮะ
น้ำหมู
ขนมจีนน้ำใสครับ
หมดเลย แล้วพ่อปลาก็จ้าพี่แซน สวัสดีค่ะ
กระเพาะ อันนี้กระเพาะปลา
พอปลาร้อนๆเลยไม่ใช่กระเพาะปลาเย็นๆนะคะ
แล้วนี่ผมมีไข่เฝ้ากันนี่
ไข่เปรี้ยวอ่ะ
ของพี่เนี่ยโอ้ย
อันไหน
มันตึงหมดเนี่ย
แล้วปิดก็บ่เปิดหรอ
เอาให้เปิดบ่ายสองนะตอนนี้ยังบ่ายสองเดี๋ยว
มาเดี๋ยวมันจะซี
<laughs>
โอ้ย พี่เต้นเซลเนี่ยมาส้มกำลังเปิดละ
ครับส้มกำลังเปิด หยิบไปเลยครับ
ตายเดียว ดำอะไรเจอ ดำกินมาเข้ากันเลย
ไอติมอย่างนี้
ตั้งเจ้า
นี่ก็จะเป็นไอติมนะฮะ
ไอติมปัด
ไอติม อันไหนอร่อย
เลยเจ้าอร่อยอร่อย
อันไหนอร่อยอันนี้แล้วกัน
แกแข็งดีมากเลย
ก็จะมี
ไอ้หนูเอาติมไหมคะบ่เอาค่ะ ลำน่ะลูกเอากอ นี่ก็เรียกว่ากินไหนติมนี่นะ
มาทุกคนวันนี้เราก็จะมาชิม อาหารกับข้าวขนมหรือต่างๆที่โรงทานนะ เราก็มาทำโรงทานด้วยวันนี้ ผมก็จะเป็น น้ำนะวันนี้ทำเอาน้ำมาแจก
ใครผักตัดนะ
นี่น้องสาวก็จะเอาไอติมมาแจกนะ นี่ไอติมแล้วก็โดนัท อันนี้คือน้ำไอ ตะกล้วย ตะกล้วยนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินไปดูข้างในกันว่าเขามีอะไรมาแจกกันบ้างวันนี้ นี่เอาอย่างมาครับนี่ ขนมหวาน ขนมหวานฮะอันนี้ก็จะเป็นอย่างเอ่ย น้ำมันอย่างครับนี่
หนาว
เก๊กฮวย ก็จะเป็นเก๊กฮวยนะฮะก็มาหยิบกันได้
ไอติมเจ้าไอติ
อันนี้เอาอย่างอะไรเอาอย่างมาครับ
มไอติมเจ้าไอติม1 2 3โอ้ยอย่าปิดแล้วนะ1 2 3 1 2
อันอย่างนี้ ฟังพิษนะจ้าจะจิ้มกันน่ะ
1 2 3
อ๋อมันจะละลาย
มันจะละลาย
ฮะก็เป็นไอติมเพื่อน
ไอติมค่ะไอติมค่ะ
ไอติมก็มาชิมกันได้ฮะมาชิมกันดูกัน
ถ้าลืมจ้อนกับจูหัวแม่มือนะเจ้า
นะผมหาช้อนอยู่ขอบคุณครับ
ไอติมขนาดนั้นขอเดี๋ยวใส่กับไอติมหัวไอติมเนี่ย
ใช่กินไอติมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ค้าสวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลยอันนี้อย่างตับส้ม
กับต้มกับข้าวผัด
ผมมีตำส้มข้าวผัดสีชมพูด้วย ก็ มาหยิบมาชิมกันได้ฮะที่โรงทานของวัดแม่ทรายครับเพราะว่าวันนี้เขามีงานกันอันนี้เอาอย่างมาครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะฮะ จะเดินดูกันว่าที่นี่เขาอะไรมามั่ง วันนี้เอาอย่างมาครับนี่วันนี้น้ำหวาน น้ำหวานเนาะกาแฟชากาแฟฮะ นี่ก็น่าจะเป็นเฉาก๊วยป่ะ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชฮะก็มีมาแจกกันด้วย ก็แวะมาชิมกันได้ฮะ ก็ตอนนี้ น้ำของเราหมดแล้วฮะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ฮะโรงทานของเรา โรงทานของเราก็ผ่านไปด้วยดีฮะวันนี้ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ
นะ
ขายดีมากเนี่ย
ขายดีมากครับวันนี้ขายดีมาก
เพราะว่าถ้าใครกินอันนี้แล้วเขาจะมีโชคมีลาภจะร่ำจะรวย
ไม่ถ้าขายของขายดีอย่างเงี้ยรวยฮะ
<laughs> ไอ้ลากระจังป่ะ
ขายของขายดีอย่างเงี้ยรวย
เนี่ยเอานี่ก็ได้เนี่ย
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วน EP หน้านั้นจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมหรือไปเที่ยวที่ไหนนั้น ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ